หน้า สิบเอ็ด การใช้ประโยชน์จากวัตถุและการเลือกใช้วัตถุหรือสิ่งของเครื่องใช้อย่างเหมาะสม เด็กชายต้องใช้สิ่งใดตัดกระดาษเป็นรูปดาว เด็กหญิงต้องทิ้งเศษกระดาษลงในถังใด ลากเส้นจับคู่ภาพให้ถูกต้อง เด็กชายต้องใช้สิ่งใดตัดกระดาษคะ กรรไกรตัดกิ่งไม้ กรรไกรตัดกระดาษ ส้อมพรวนดิน คิดแล้วลากเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะ เด็กชายต้องใช้กรรไกรตัดกระดาษ ถ้าเขาต้องการตัดกระดาษเป็นรูปดาว เด็กหญิงต้องทิ้งเศษกระดาษลงในถังขยะใบไหนคะ ถังขยะสีเขียว สำหรับขยะเปียกที่ย่อยสลายง่าย เช่นเศษอาหารต่างๆ ถังขยะสีเหลือง สำหรับขยะที่นำไปผลิตใช้ใหม่ได้อีก เช่นแก้ว โลหะ กระดาษ พลาสติก ถังขยะสีน้ำเงิน สำหรับขยะที่ย่อยสลายยาก นำไปผลิตใช้ใหม่ไม่คุ้ม เช่น ถุงขนม กล่องโฟม เศษกระดาษควรทิ้งลงถังใบไหนคะ คิดแล้วลากเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะ เด็กหญิงต้องทิ้งเศษกระดาษในถังขยะสีเหลือง คือถังสำหรับใส่ขยะประเภท แก้ว โลหะ กระดาษ พลาสติก ที่สามารถนำไปผลิตใช้ใหม่ได้อีก โอ้โห เก่งจัง ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ